อันนั้นมันเหมือนคนแก่เลยอะ
หมิงหมิงมาแล้วจ้า นี่มันคุณตานี่เรา คุณตาข้ามถนนไม่เป็นเราจะข้ามไปช่วยคุณตาดีไหม เรารถจะชนคุณตา เราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนเพราะว่าถ้ารถชนเราจะตุย
อันนั้นมันเหมือนคนแก่เลยอะ พี่หมิง
อะ
พี่หมิงเห็นคนแก่หรือเปล่า
เห็น
นั่นตรงนั้นน่ะ พี่หมิงไปช่วยคุณตาหน่อยเร็วลูก
อุ้ยว่าไงอะหลาน
ตาจะข้ามถนนใช่ไหมคะ
ใช่ตาข้ามถนนไม่ได้ หนูช่วยจะพาคุณตาข้ามถนนหน่อยนะ
อืม
โอ้ย
อุ้ยคุณตา อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมผมมันขาวเยอะจังเลยเนี่ยต้องไปย้อมด้วยนะ
เออ เออตอนนี้ เหลืออีกแค่ปีเดียวอ่ะ
รอ นั่งตรงนี้ก่อนแล้ว
โอ้ย
โอ้ยสงสัยคุณตาต้องเหนื่อยมากแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าเดินเร็วสิหลานโอ้ย
เอาคุณตานั่งตรงนี้ก่อน
ปวดหลังมากเลยโอ้ย
ตานั่งตรงนี้ก่อนนะ
โอ้ย โอ้ย
คุณตาคุณตากินน้ำมาหรือยัง
ยังเลยตาปวดหลังมากเลยอะหลาน
โอ้ยคุณตาทำไมรอยตีนกาคุณตาเยอะจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ตาไม่เคยดูกระจกเลยนะ
โอ้ยพี่หมิงรอยตีนกาคุณตาเยอะจังเลยอ่ะ
ไอ้แม่อย่าไปทางนั้นเยอะเขาจะบอกว่าบูลลี่แม่
อ๋อ
ช่องเด็ก
สงสัยคุณตาจะเหนื่อยมากเลยนะเราต้องเอาน้ำไปให้คุณตาดีกว่า
อุ้ย ขอบใจมากนะจ๊ะหลาน อุ้ยตา อืม
คุณตาสดชื่นหรือยัง
สดชื่นมากเลย ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวคุณตามีรางวัลจะให้หลานด้วยแหละ
เอ้า พี่หมิง คุณตานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะหายไปไหนแล้ว
เขาเดินกลับแล้วหรือเปล่า
จะเดินกลับอะไรเร็วจังเลยอ่ะเราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้ยังไม่ถึงนาทีเลยอ่ะเอ๊ะ
หรือว่าคุณตาจะแวะไปบ้านเราแล้ว
ไม่มี แวบได้เหรอคุณตาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ไม่คุณตาเป็นคนพระเจ้าคุณตาบอก
หรอไหนแม่ขอดูเหรียญหน่อยเฮ้ยอันนี้เป็นเหรียญทอง เฮ้ยหรือว่าคุณตาจะมาอีกจากโลกนึงอะพี่หมิง
เจ้า
เนี่ยเห็นแต่ขวดน้ำของคุณตาหรือว่าคุณตาจะไม่กินน้ำ เฮ้ย พี่หมิงหรือพี่หมิง หรือว่าเราจะโดนผี
หรอพี่พี่เราไม่ได้หรอ
เฮ้ย
แม่ อ้าวนี่เหรียญใคร
อะไรอ่ะพี่หมิงเหรียญอะไรอ่ะมันเหมือนกับเหรียญที่คุณตาคนนั้นน่ะให้หมิงหมิงไปเลยนะเฮ้ยพี่หมิงอันนี้มันถุงอะไรอ่ะ
ถุงเงิน
ถุงเงินเหรอลูก
จ้า
ถ้าถุงเงินมันต้องเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสิแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยหนูเห็นไหมเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย
ถ้างั้นเรามาแกะดูกัน
ถ้างั้นเรามาแกะดูกันดีกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นถุงเงินจริงๆนะพี่หมิง แม่เราจะรวยกันแล้วเย้
รวย
อ่ะ ถ้างั้นเรามาลองแกะดูดีกว่าโอ้โห
โอ้
ตายแล้วกินหมดนี่ฟันเราจะเหลือไหมเนี่ย เฮ้ยพี่หมิง
แม่ยายอะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อุ้ย แต่คงไม่เป็นไรหรอกพี่หมิงเนี่ยเห็นไหมนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะลูกอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่มันมีหลาย
ชิมแค่อันเดียวนะ
มันมีหลายรสมากเลยอ่ะแต่แม่ชิมก่อนพี่หมิงอย่าเพิ่งชิมก็แล้วกันเดี๋ยวแม่เป็นคน ชิมเอง อันนี้มันต้องเป็นรสอะไรเนี่ยมันต้องเป็นรสองุ่นหรือเปล่าเนี่ย
อะไร อะไร
ทำไมมันอร่อยจังเลยเนี่ย ลูกอมอะไรทำไมมันวิเศษจังเลย
ให้อะไรก็ไม่เชื่อ
อะไรอ่ะลูก
แม่ปากแม่เป็นแปลกๆกินลูกอมนี้ไปแล้วเนี่ย
จริงเหรอ อุ้ย
อืม
แม่
อืม
ปากแม่มันเป็นแปลกๆอ่ะ อุ้ย แม่ไปกินอะไรมา เอ้าแล้วมันของใครเนี่ย
รู้
นั่นแหละไม่รู้ว่าของใครเอามาวางไว้ใช่ไหมแล้วพากันไปแอบกิน ดีนะพี่หมิงไปไม่กินเข้าไปเนี่ยพี่หมิงเตือนแม่หรือยังลูก
เตือนแล้วแต่
ว่าไม่ใช่ของเราอย่าหยิบหยิบของคนอื่นมากิน
เตือนแล้วแต่แม่ไม่ฟังเลย
นั่นไง แม่ไม่ยอมฟังทำไมแม่ทำแบบนี้ตายแล้วเราจะหาวิธีการแก้กันยังไงเนี่ยแม่ถึงจะหายไงพี่หมิง พี่หมิงอย่าเพิ่งร้องไห้ เราต้องมีทางช่วยอยู่แหละ เอ๊ะ
จริงเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยว อุ้ย พี่หมิงได้เหรียญนี้มายังไงอะ
คุณตาให้
คุณตาที่ไหนคะ ป้าจะเล่าอะไรให้ฟังตอนเด็กๆป้าเคยเจอเหมือนกันกับลูกนี่แหละ ป้าเจอคุณตาแล้วป้าก็ทำความดีเหมือนกันเลยนะป้าเนี่ยพาคุณตาเดินข้ามถนน
ลูกก็เหมือนกัน
แล้วป้าก็ได้เหรียญแบบนี้มา
ลูกก็เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ป้าไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว
เขาเป็น
ลูกรู้ไหมว่าเหรียญนี้มีมูลค่ามากเลยนะ ถ้าเราเอาไปขายแล้วเราจะได้เงินเป็นล้านเลยแหละ
ป้า ป้าหรือว่าคุณตาเขาเป็นผีเหรอ
ป้าว่าเขาน่าจะเป็นเทวดานะถ้าเขาเป็นผีนะป่านนี้เราตุยไปแล้
เฮ้ย
แต่แม่นี่สิ บอกว่าอย่ากินของคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาตโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาต เป็นไงล่ะ เฮ้ยกลายเป็น แม่เฉินไปแล้วอ่ะฟันกับลิ้นออกมาแบบนี้แล้วเราจะแก้ยังไงอ่ะพี่หมิงพี่หมิงมีทาง
อันนี้ของปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่ลูกอันเนี้ยเป็นของคุณตามีคุณตาคนนึงอ่ะถือไม้เท้าแล้วก็เอามาให้ป้า
ป้ารู้ไหมขนมนี้อ่ะมันสามารถทำอะไรได้ด้วย
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่า คุณตาที่เขาเป็นเทวดาจะเอามาไว้ให้ เพื่อสิ่งนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคนไม่ดีเขาจะทำสิ่งมาเป็นแบบนี้
เหรออุ้ยพี่หมิงงั้นเรามาลองแกะกันเลยลองให้แม่ดูสักชิ้นหนึ่งแม่จะหายไหม
อร่อยจังเลยอ่ะ หึเอ้า
อุ้ย
ป้า
ปากแม่หายแล้ว
ป้าหายไปแล้วอ่ะป้า
อุ้ย
เฮ้ยแม่
อุ้ยป้าหายจริงๆด้วยป้า
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นขนมวิเศษอะป้า
อุ้ย ใช่ป้าว่าคุณตาเขาน่าจะรู้แหละ แต่ขนมอันเนี้ยป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเอามาวางไว้
ของแม่มดหรือเปล่า
ใช่
อุ๊ย
จริงดิ
จริงสิ
ลูกเคยได้ยินตำนาน
เฮ้ยงั้น
มีตำนานด้วยป้า
เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป
อย่าลืมกดติดตามคลิปหน้านะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะคลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดง
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง AmingmingTV นะคะบ๊ายบาย